ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
เราจะให้ดูข้างในนะคะ เอาอะไรที่รัก
Double double.
โอเค
ชีสเบอร์เกอร์
อ่าฮะ เอาน้ำด้วยนะ เอา Sprite มีไหม Sprite
เฟรนช์ฟรายไหม
ไม่เอา เป็นเบอร์เกอร์ที่คนเยอะมากนะคะและเป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดใช่ไหม เป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดนะคะ In-N-Out ผมเคยกินหลายครั้งนะคะ แต่ว่า
Can I get a sauce?
13, please, 13.
Medium เนาะ
เออฮะ
เอาเฟรนช์ฟรายไหม
No.
เอาที่ไหนตัวเนาะ
อ่ะ go to go. เป็นเบอร์เกอร์นะคะ ที่มีพนักงานมากนะคะ มากที่สุดจริงๆ เพื่อนๆดูพนักงานของเขา เป็นเบอร์เกอร์ที่พนักงานเยอะมาก นี่คือพนักงานของเขานะคะเพื่อนๆจ๋า Hi Thailand <laughs> อยู่ข้างหลังที่รักหนูอยู่ข้างหลัง คือวุ่นวายมากนะ
น่ากินไหม
สั่งแล้วนะคะ เราก็จะไปเอาน้ำนะคะ ที่เราไปเอานะ นี่ค่ะเราได้มาแล้วนะคะ เป็นเบอร์เกอร์ที่มีพนักงานเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็busy มากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคอ่ะที่เราไปเอา น้ำ เอาสไป
ไม่มีเอาโค้กไม่มีสไปเอาเซเว่นอัพไหม
เออเอาเซเว่นอัพนั่นแหละหนูพูดผิด <laughs> กดเปล่า อีก
อ๋อ
พ่อ
แต่ก็เอามีตี้เนาะ
หนูถือเองทีละ29 number เลข29นะคะ
ก็ได้เนาะ เราจะประกาศนะ นี่ก็ได้
นี่เราได้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่เราจะไปกินในรถนะคะ เราจะไม่กินในนี้ คนเยอะมากนะคะ In-N-Out Burger นะ โอเค เราไปเจอกันในรถนะคะ แต่เรามากินในรถนะคะ น้ำแล้วก็นี่คือสิ่งที่เราได้มา นั่งในร้านไม่ไหวนะคะ เพื่อนๆ คนเยอะมาก มาดูกันนะคะ ว่าข้างในเป็นแบบไหน สามีก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ เพราะว่าเราเป็นครั้งแรกที่เรากินนอกบ้านนะคะ
ก็ we got here อ๋อนี่
นี่
นี่เอาอะไร
เอาอะไรได้หมดเลย ที่เราฉีกลงไปลึกๆหน่อยได้ไหมอ่ะ นี่นะคะ โอ้น่ากินมาก ขอให้เพื่อนๆชมก่อนนะคะ
ชีสเบอร์เกอร์
โอ
อันนั้น้ double cheeseburger
นอธรรมดาไอเอา double cheese ไปเลย วิน่ากินนะคะเพื่อนๆจ๋าเรามากินด้วยกันนะ กินไม่หมดหรอกหนูอ่ะ มันใหญ่มากเพื่อนๆจ๋านี่ นี่ของกบ เราหยิบได้ไหม น่ากินมาก กบอยากบอกว่ากบกินไม่หมดหรอกค่ะเพื่อนๆแต่สามีอ่ะมีความรู้สึกว่าอยากให้กบได้ อันนี้เราเคยสั่งกินแล้ว ส่วน double cheeseburger น่ะเรายังไม่เคยสั่งกินนะ เพื่อนๆเห็นบรรยากาศข้างในร้านแล้วใช่ไหมคะ เป็นร้านเบอร์เกอร์นะคะที่มีพนักงานนะคะเยอะมากนะคะแล้วเขาก็ เยอะมากแล้วก็ทำงานแบบ ไม่ว่างเลยนะคะเพื่อนๆกบจะกินแล้วนะมันใหญ่มาก อ่ะโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยที่รัก
นี่ของตัวเองใช่ไหม
นี่โชว์ตรงนี้ค่ะ เอ้ของสามีกบนะแดดสอง มันกว้างเกินไปกบปากคงไม่ไหวนี่ของกบนะคะ มาเชียร์ ดิ้ง
ชีสเบอร์เกอร์
หนูใหญ่เกินไปหนูไม่สามารถ หนูทัดมันได้ไหม
อืม
ไม่ทัดเบอร์เกอร์ได้ไหม มันกดมันได้ไหมที่รัก
อืมบอกว่า
มันใหญ่เกินไปอ่ะหนูกินไม่ได้หรอก
อืม บีบไหม บีบผม
ไม่รู้ละ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าที่รักหันมาทักทายเพื่อนๆนิดนึง กบกับสามีจะขอตัวทานก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็กบก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆก่อนเลยนะคะที่เรามา say hi เพื่อนๆหน่อย หันไม่เห็น
Y'all come get some.
<laughs> กบก็จะขอตัวไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า กบขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเมนขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ